สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกชาวหุ้นไทยทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็ยินดีปลื้มใจมากๆนะครับ ที่ทุกๆท่านแวะเข้ามาชมนะครับ หุ้นไทยเช้าผ่านไปแล้วนะครับ หุ้นไทยเที่ยงก็ผ่านไปแล้วแต่หุ้นไทยเที่ยงไม่ได้ลง YouTube นะครับ เพราะว่าติดงานนะต้องขออภัยด้วยนะครับ คราวนี้เราก็มาว่าหุ้นไทยบ่ายนะครับ หุ้นไทยบ่ายเลยนะ สำหรับรอบเช้าก็ผ่านรอบเที่ยงก็ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะ เรามาว่ารอบบ่ายกัน ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณสมาชิกเก่านะครับ สมาชิกท่าน ทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะกดถูกใจตลอดมาแล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ ขอชี้แจงว่าช่องนี้เป็นช่อง เพื่อความบันเทิงนะครับลุ้นลมนะครับ ลงทุนเล็กๆน้อยๆนะครับประมาณนี้ก็มีหุ้นไทยวันละ4รอบ แล้วก็หุ้นนิเคอิวันละ2รอบ แล้วก็หวยเวียดนามทุกๆวันนะครับ สำหรับคลิปแนวอื่นๆก็จะนำมาฝากท่านนะครับ ที่มีความรู้และสาระและความบันเทิงนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ เราก็มาว่าหุ้นไทย นะครับ หุ้นไทยวันที่24นะครับ วันที่24วันพฤหัสนะ วันพฤหัสที่24นะครับ แป๊บเดียวจะอาทิตย์แล้วผ่านไปแล้ว วันที่24วันพฤหัส เมื่อรอบ เที่ยงมันออก102แล้วก็00นะครับระวังด้วยนะครับ เลขเบิ้ลมาบ่อยพักๆหลังเนี่ยนะครับ ประมาณนี้ เลขเบิ้ลก็มาบ่อย เลขเบิ้ลก็มาบ่อย หุ้นไทยบ่ายนะครับ วันที่24นะ เด่นบนก็78901นะครับ7บนเด่นบน78901ใครมีเลขเหล่านี้มาก็จัดไปนะครับ เน้นที่สุดก็7890นะ แคบลงมาอีกหน่อย แล้วก็ท่านได้เลขเหล่านี้มาก็จัดการรูดบนเลยนะสำหรับพี่น้องชาวทางใต้นะครับ ที่ไม่มี เขาไม่รับเลขล่างนะ จัดบนไปเลยประมาณนี้ สำหรับเด่นบนล่างนะครับ5 6 7เน้น5กับ6นะครับ เน้น5กับ6อันนี้ก็รูดบนนะ รูดบนนะ5 6 7 8 9 0 1นะมาบนแน่นอนตัวหนึ่ง แต่ก็มาเน้น5 6 7นะครับ เน้นบนนะรูดบนนะ ประมาณนั้นสำหรับใครได้7 8 9 0 1มันอาจจะเป็นคู่เจาะของบนก็ได้ ก็ จัดไปเลยนะครับ บนเหมือนกันนะ ประมาณนี้ 5 6 7นะครับพิจารณาก่อนนำไปลงทุนนะครับพิจารณาก่อนนำไปลงทุนนะ ประมาณนั้น สำหรับคู่เจาะนะครับคู่เจาะถ้าเกิดใคร ไม่มั่นใจในคู่เจาะของอาจารย์ก็จะลูดไปเลยนะครับลูด5กับ6นะครับเน้นบนกันล่างนะ5 6 7เน้นบนกันล่างนะครับคู่เจาะก็มีดังนี้ครับผมคู่เจาะก็มีเด่น5กับ6นะครับ5005 5115 5225 5335 5885 5445นะครับ5445มันจะเป็น เลขน้อยมาหน้าหรือเลขมากมาหน้าก็พิจารณาดูนะครับถ้าเกิดคิดว่าเลขน้อยมาหน้าก็คือ0 1 2 3 4อาจจะมาหน้า5นะครับถ้ามันมานะ0 1 6มาหน้า6นะครับประมาณนี้6006 6116 6226 6336 6886 6446นะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ7คือคู่เจาะนะครับ คือคู่ ตัวกันนะครับ7ตัวกันใครชอบ7ก็จัดไปนะครับ แต่ขอ อาจารย์ชอบส่วนตัวก็คือ5กับ6นะครับ ถ้าใครชอบก็ จัดไปถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับ รอบบ่ายนะครับ รอบต่อไปก็เป็นรอบปิดเย็นนะครับรอบต่อไปนะจะถ่ายทอดสดเวลาบ่าย 2:30 เหมือนเดิมนะใครว่างก็แวะเข้ามาชมนะครับประมาณนี้ใครว่างก็แวะมาชม รอบบ่ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านเป๋าตุงเป๋าตุงเฮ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 งนะครับมั่งมีสีสุขนะประมาณนี้ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามากดถูกใจก็ขอให้ มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองมากมายนะครับผม สำหรับรอบบ่ายก็มีตามนี้นะรอบบ่ายก็มีตามนี้นะครับ รอบบ่ายก็มีตามนี้ ขอบพระคุณนะครับสำหรับบ่ายนี้ก็มีเท่านี้สวัสดีครับ